วันนี้เรามีที่ดินเปล่าในซอยไอยรา ห้า เหมาะทำสำนักงาน โกดัง อุตสาหกรรมขนาดกลางมาฝากทุกคนกัน ที่ดินมีทั้งหมด สาม แปลง เนื้อที่รวม เก้า ไร่ ติดกับศูนย์ฝึกอบรมบุญถาวร ใกล้ตลาดไท ตลาดไอยรา วัดธรรมกาย การเดินทางเข้าออกสะดวกสบาย ติดถนนคอนกรีต แปด เมตร รถใหญ่เข้าออกสะดวก ที่ดินแปลงนี้จากปากซอยไอยรา ห้า เข้ามาเพียง ห้าร้อย เมตร แปลงที่ดินกว้างประมาณ แปดสิบ เมตร ทรงรูปตัว L ลึกประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตร ผังเมืองสีเหลือง เหมาะมากกับสร้างโกดัง คลังสินค้า ซื้อเพื่อการลงทุน หรือซื้อเพื่อจัดสรรแบ่งแปลงขาย ก็สามารถทำได้เช่นกัน ทางเชื่อมออกสำคัญหลายเส้น ได้แก่ ถนนลำลูกกา ถนนพหลโยธิน ถนนคลองหลวง ถนนทางด่วนอุดรรัตยา ถนนมิตรภาพ ถนนสายเอเชีย ถนนมอเตอร์เวย์ทิศตะวันออกและตะวันตก ถนนรังสิตนครนายก เนื่องจากเป็นทำเลเมืองที่มีศักยภาพสูงมาก หากพัฒนาดีๆ สามารถเพิ่มมูลค่าที่ดินได้อีกเยอะเลยค่ะ หากสนใจแปลงนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มานะ